สวัสดีครับ มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนสั้นๆนะฮะ ประจำวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมปี 2025 นะครับ 19:21 นาทีนะฮะ มือถือไปที่สตรีมมิ่งนะครับ ก็หลัง 6 โมงครึ่งไปแล้วทำให้ไม่เห็นมูลค่านะครับ แต่มูลค่าซื้อขายจริงๆมัน 37,000 นะฮะ 37,000 ล้านนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ โอเคนะครับ ก็วันนี้บวกทั้งวัน แต่หุ้นธนาคารลงบวกน้อยสุดบวก 7.37 จุดนะฮะ บวกมากสุดบวก 14.74 นะฮะ แล้วก็ไปปิดที่บวก 9.28 นะฮะ 1262.67 นะครับ อ่ะ ไปเร็วๆที่ Watch List นะฮะ ก็มี SCB นะครับ ลงมาปิดที่ช่องเดียวนะฮะ แต่มันลงไปที่ 128.5 นะครับ แล้วก็ไปสูงสุดที่ 130 นะฮะ แล้วก็ DR ของเวียดนามนะฮะ FUE นี่ฮะ โอ้โห มันขึ้นไป 48.5 หรือยังไงเนี่ย วันนี้เมื่อวานมันลงนิดเดียว วันนี้มันลงแบบให้เห็นเลยครับ 2.62% 1.25 นะฮะ ก็มีขายลดความเสี่ยงไปบ้าง แล้วก็มีขาดทุนแบบ unrealized นะฮะ แต่โอเคจำนวนเงินไม่เยอะนะฮะ ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนการบินไทยก็นะฮะ ลงมา 2.33 นะครับ การบินไทย TTB ลงมาต่ำที่ 1.91 ผมตั้งรับไว้ 1.90 ก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ แล้วก็เทคฮ่องกงก็ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ แต่ก็แล้วแต่ตัวนะ CatL ก็ลงนะฮะ แล้วแต่โอเคนะฮะ ไปเร็วๆนะครับ ไปที่พอร์ตการลงทุนนะฮะ Deal Summary นะครับ แล้วก็อันนี้ฮะ ผมลืมเปิดเลย Google Sheet นะฮะ ก็ผมขายหมดแล้วนะฮะ อย่างที่เคยบอกไปอันนี้นะฮะ ผมให้ดูที่screenshot ที่ผมเอามาเมื่อวันก่อนนะครับ กลายเป็นว่าวันก่อนมีคนซื้อที่ราคา 130 เนี่ยแสนกว่านะ แต่มันกลายเป็นว่าไม่ถึงผมนะแสนเท่าไหร่เนี่ยก็คือ 189800 เนี่ยลบด้วยไอ้แสนกว่าเหลือ 44900 ที่ผมบอกเนี่ย 3,200 ผมอยู่ในนี้แล้วเป็นคิวแรกๆนะฮะ นั่นก็คือนะครับ นี่ฮะ อันนี้ดูไม่ได้หรอกตรง sell ตรงนี้นะฮะ ยังดูไม่ได้นะครับ ผมพาไปดูไอ้ตรงนี้ออเดอร์นะครับ อันนี้ฮะ 130 นะฮะ อันเดิมนะครับ 3,000 หุ้นนะครับ ก็ M ก็ match ไปนะครับ แล้วก็อีก 200 นะฮะ อยู่อันนี้นะครับ รวมแล้วเป็น 3,200 นะฮะ ก็ match ไป ซึ่งไป match ช่วงเปิดตลาดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูอันนี้นะฮะ ของ SCB นะครับ match ตอนเปิดตลาดเลยนะฮะ มัน project price ที่ 130 นะฮะ เป็นสีเทา จะเห็นว่าสีเทา140,000นะ 149 นะฮะ แล้วก็ buy มาแค่ 400 เองนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะ match ในช่วงที่เปิดตลาดเลยนะฮะ ที่เป็นส่วนของ non size นะฮะ เพราะว่า 44,000 ยังไงยังไงมัน match อยู่แล้วนะฮะ มันกินมาเยอะนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็มีโยกขวาไปซื้อ 400 หุ้นแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นก็ลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ตามนี้ แล้วก็ให้ดูอันนี้ฮะ กลับไปที่ Deal Summary นะครับ กลางอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมก็ไปตั้งซื้อนะฮะ ตั้งซื้อ 2 ไม้ 1,000 กับ 2,000 รวมเป็น 3,000 เฉลี่ย 128.67 นะครับ นั่นก็คือ 129 อ่ะ 1,000 นะฮะ ผมให้ดู อันนี้ครับ 129 นะครับ 129 ก็คือ 1,000 นะครับ แล้วก็เหมือนสามเหลี่ยมนะ พอลงมาอีกช่องหนึ่ง128.5 ก็คือ 2,000 นะ เป็น 2 เท่านะฮะ แล้วก็ match นะฮะ พอ match ที่ 129 นะครับ ผมก็ไปตั้งขายที่ 129.5 นี่ฮะ แล้วมันก็ match นะ แล้วก็แต่ตอนนั้นมันยังไม่ match มันก็ลงมาอีก 128.5 2,000 นะฮะ ผมก็ไปรีบไปตั้งขายที่ 129 ก็คือในสถานการณ์อย่างนี้ ผมเคยบอกว่าสถานการณ์ปกติก็คือตั้ง 2 ช่อง แต่สถานการณ์อย่างเงี้ยตั้งแค่ช่องเดียวก็พอนะฮะ ก็ 2,000 แล้วก็พอมันกลับมาเนี่ย มันก็จะไปเจอ 129 ก่อนนะฮะ 129 ก่อน นั่นก็คืออันนี้นะฮะ พอมันลงไปเสร็จมันถึง 128.5 ที่บอกว่า 2,000 แล้ว 129 1,000 เนี่ยปุ๊บมันกลับมา มันก็จะมาเจอ 129 ก่อน ก็คือ 129 ที่ 2,000 match ไป แล้วก็หลังจากนั้นมันก็มากิน 129.5 ที่ผมตั้งไว้ 1,000 นะฮะ ก็ match ไปนะฮะ อันนี้ก็สุดท้ายก็ match หมดนะฮะ ที่ซื้อวันนี้ก็ match หมดนะฮะ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ นั่นก็คือตามนี้เลยนะครับ buy 3,000 ซื้อใหม่นะฮะ 128.67 นะฮะ แล้วก็ sell 6,200 6,200 ก็มาจากอันเดิม 3,200 นะครับ บวกด้วยอันใหม่ก็คืออันนี้นะฮะ 3,000 นะครับ ก็รวมเป็น 6,200 นะฮะ อ่ะ จะเห็นว่า buy 128 ต่ำกว่า sell ที่ 129.6 นะ อ่ะ ให้ดูตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็มาดูตรงนี้กันนะฮะ portfolio นะครับ เพื่อนก็จะได้เห็นว่านี่เลยฮะ รวมแล้ว 4,809 นะฮะ แล้วก็ไม่เหลือหุ้นอีกแล้ว เพราะว่าไม่เข้าฮะ มันจะใกล้ XD แล้วฮะ แล้วก็ธนาคารลง แต่ SCB ก็ดีหน่อยตรงที่ว่ามีแรงซื้อ แต่สุดท้ายก็ไปปิดที่ 129 มันเหมือนสลับระหว่าง 129 129.5 นะ สุดท้ายก็ไปปิดที่ 129 ผมยังไม่เข้าเลยนะฮะ ก็ให้มาดูตรงนี้นะฮะ ผมก็ตั้งไว้ 128.5 นี่แหละ อันเดิมพันกับพันนะฮะ แล้ว 128 นะฮะ ก็ 4,000 นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เพิ่มมาใหม่แค่1,100แค่นี้แหละนะฮะ ดูเชิงนะฮะ ไม่กล้าเข้าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมัน XD แล้วก็ราคาลงแน่นอนนะฮะ ส่วน TTB ตั้งไว้ 1.90 ไม่ลงมา มันลงมา 1.91 100,000 หุ้น 1.90 ก็ยังไม่ match ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค FUE นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ FUE ของเวียดนามนะฮะ ไปดูที่หยวนต้านะครับ จะพบว่าติดลบ 2% เลยนะฮะ อันนี้เลยฮะ นี่ครับ ลบ 2.45 นะฮะ อันนี้ขายไปนะฮะ มันคิดต้นทุนรวมมันก็เลยกลายเป็นว่าขาดทุนนะ จริงๆผมไม่ขาดทุนนะ ที่เป็น realize นะ ดูได้จากอะไรนะฮะ ก็ดูได้จากว่าผมไป buy ที่เท่าไหร่ 47 นะ แล้วผมไปขาย 47.25 นะฮะ 1 ช่องนะฮะ โอเคจำนวนหุ้นอาจจะไม่เท่ากัน ผมมองว่าผมได้กำไรนะ ก็ไอ้นั่นกันไปลดความเสี่ยงเพื่อเอาเงินมานะฮะ เอาเงินมาทำอะไร เอาเงินมาตั้งนะฮะ นี่ฮะ ตั้งอันนี้นะครับ 3 ออเดอร์นะฮะ เข้าคิวไป 46 45.75 45.5 150 300 2 เท่า แล้วก็ 500 นะฮะ อย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตั้งขายไว้นะ ก็จะมีเหลือ 47.75 ที่ 100 หุ้นนะฮะ นะครับ แล้วก็ 1,300 หุ้นก่อนหน้านั้น 48.5 คงไปไม่ถึงแล้ว แต่ช่างมันปล่อยไว้แค่นี้นะฮะ อันนี้เอาให้ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็หมดแล้วนะฮะ ก็หมดแล้วไปดู dashboard กันครับ dashboard ประจำวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมปี 2025 นะฮะ เงินในส่วนของ Streaming 403271 นะฮะ แล้วก็ของดามไม่มีเปลี่ยนแปลง มีเฉพาะ DR ที่เป็นของหยวนต้านะฮะ ก็ลดลงไปนะฮะ ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ คราวนี้มาดู 6 หลักสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ 840 นะฮะที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้มัน 745 ใช่ไหมก็หายไปนิดนึงนะฮะไม่ถึงพันหรอก แล้วก็ใกล้ๆกันเคยทำมากสุดคือ 748 นะเสียดายไปไม่ถึงแล้วก็ไอ้752 ที่บอกว่าเบรกด้านซ้ายของกราฟนะก็ไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรารอจังหวะ ก็ยังไม่เข้าธนาคารเดี๋ยวรอให้มัน XD SCB XD วันที่ 2 กันยาแล้วก็มันมีข่าวการเมืองด้วยเดี๋ยวดูเชิงก่อนฮะ ไม่ต้องเข้านะเข้าช่วงนี้นี่เดี๋ยวจะขาดทุนเอาได้นะครับ อ่ะโอเคไปดูกราฟการลงทุนกันครับ กราฟการลงทุนนะผมให้ดูกราฟที่เป็น year to date ตั้งแต่ต้นปีคืออันนี้แล้วก็อันนี้เป็นส่วนหางของกราฟ ระยะยาวนะฮะก็ตามนี้ อันนี้ก็ year to date นะฮะอันนี้ล่าสุดนะครับแท่งนี้วันนี้เลยนะฮะก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆแหละนะฮะใกล้เคียงห่างกันหลักพันนะแต่ถ้าไปทางซ้ายที่บอกว่าไอ้752ใช่ไหม752ก็คือสุดท้ายก็คือยังไปไม่ได้เพราะว่ามันปิด แค่744นะฮะก็อีกนิดเดียวนะฮะไม่ถึงหมื่นนะครับโอเคครับก็มีมาฝากกันแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ